ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพกขนาดใหญ่นะครับของโคลัมเบียฟูจันเจียนะครับ ของแท้ของใหม่นะครับ ตัวนี้เล่มนี้เนี่ยเป็นงาน custom นะครับ งาน custom เนี่ยก็คือเอ่อขึ้นรูปแล้วก็เป็น handmade ด้วยนะครับ ขึ้นรูปแล้วก็ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับผม จึงไม่มีโลโก้ของโคลัมเบียที่ใบนะครับผม เป็นสแตนเลสสตีลนะครับ ทรงสวยนะครับ ทรงพิเศษนะครับ ทรงใบ ด้ามก็ทรงพิเศษนะครับผม ทรงงุ้มแล้วก็ทำร่องนี่นี่ถือว่าทำยากนะครับผม เดี๋ยวลองตัดกันดูให้ชมดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียด ต่างๆอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปิดคมเพิ่มนะครับคมจากโรงงานเลยนะครับ ฟูจันเจียเนี่ยเขาใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ คุณภาพมีดก็จะออกมาดีเรื่องเรื่องเรื่องคมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองตัดกันดูนะครับอันนี้ผมมาเก็บเกสรใหม่นิดหน่อย เกสรคมเนี่ยก็ โดยใช้ สะบัดกับหนังนะครับ เรียงเกสรใหม่นิดหน่อยนะครับ ตรง ตรงนี้เขาก็จะเงาเงาขึ้นมานิดนึงตรงขอบขอบเนี่ยนะครับ สะบัดกับหนังนะครับผมคือถูกับหนังนะครับ เพื่อที่จะเก็บเรียงเกสรให้มันสวยนะครับ แล้วก็ ให้มันละเอียดกระชับขึ้นนะครับ ความคม นิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้รับเองเพิ่มนะครับ คมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวมาลองตัดกระดาษนะครับ กระดาษนี่ เอ สี่ ผมตัดครึ่งออกแล้วก็ มาติดกับม้วนม้วนกระดาษหนังสติ๊กธรรมดานะครับ รัดไว้นะครับผม โอ้แรงไปหน่อยนะครับ ยาวครับแรงเหวี่ยงดีมากนะครับ งอซะแล้วนะครับ เดี๋ยวดึงออกมาให้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะครับ ของจริงๆเลยนะครับ คลิปวิดีโอผมก็ไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายจริงโชว์จริงนะครับ แล้วก็ ถ่ายไม่ดีผมก็ต้องถ่ายใหม่เลย ไม่มีการตัดต่อครับ เบาๆนะครับ ลากผ่านเบาๆนะครับ แรงเหวี่ยงดีนะครับใบยาวแรงเหวี่ยงดีน้ำหนักดีนะครับผม อ่ะโอเคพอแล้วละมั้งครับ มันคมอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องคมนะครับ เอ่อก็ต่อไปหลอดดูดน้ำนะครับ ก็จับมีบั้งให้นะครับ เข้ามือเข้านิ้วร่องนิ้วดีนะครับ ด้ามงุ้มลงนิดหน่อยสวยนะครับ หมุดย้ำสามตัวนะครับ เป็นหมุดสีเงินนะครับผม เอ่อเต็มมือนะครับ ฟูลแทงนะครับผม ใบยาวนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดให้อีกทีนะครับ ตัดหลอดให้ดูก่อนนะครับ หลอดดูดน้ำนี่ต้องตั้งสติให้ดีนะครับ ยิ่งตัดช้าๆให้ท่านชมนี่ก็จะยากนิดนึงนะครับผม ต้องหาหาเหลี่ยมจิกใหม่ก่อนนะครับ สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสะบัดใบมีด ตัดมันนะครับ โอเค คมกริบนะครับผม โอเคครับเอ่อมีดโคลัมเบียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ จะเป็นตัวกัน กันตัวปลายแหลม ตอนซื้อมาจะมีตัวนี้ให้นะครับ ปกติแล้ว ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษงาน custom handmade นะครับ ก็ซองก็จะเป็นซองหนังแท้นะครับผม หนังก็จะอารมณ์เข็มขัดลูกเสือนะครับ หนังแท้นะครับห้อยเข็มขัดได้นะครับ สวยงามนะครับเอ่อผิวจะออก เอ่อเรียบเงานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงพอดี ด้วยความคมของเขาแล้วก็พอตอนเขาทำผลิตออกมาเนี่ย เขาก็จะวางเรียงๆทับๆทับๆกัน มันก็จะมีบางอันเนี่ยที่มันโดนอันนี้ ผิวตรงที่มันเงานะครับ เหมือนอารมณ์ว่าวางทับกับมีดไว้แล้วดึงมีดออกชวบ มันก็เลยเป็นรอยนะครับแค่เป็นรอยเฉยๆนะครับ ไม่ได้ลึกเข้าไปข้างในนะครับ อ่าก็ขายตามสภาพนี้นะครับผม ก็ผมเหลืออีกสองเล่ม อีกเล่มนึงเนี่ย วางทับๆกันมันก็เลยเกิดรอยกดทับนะครับ นะครับผมอันนี้ไม่มีรอยข่วนนะครับ อ่าประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอเปิดสเปคดูนิดนึงนะครับ ก็ เอ่อแป๊บนึงนะครับผม พอดี หน้าที่เปิดไว้มันดับไปนะครับ ตัวนี้ผมขายตามที่สภาพที่ผมโชว์เลยนะครับผมมีอยู่สองเล่มนะครับ ไม่มีโลโก้นะครับแต่ว่าเป็นของโคลัมเบียฟูจันเจียนะครับงาน custom handmade นะครับ รุ่นพิเศษนะครับผม full tang นะครับผม เอ่อโอเค รุ่นเป็น A สามสามเก้าศูนย์ นะครับ โคลัมเบียฟูจันเจียนะครับเอ่อของแท้ของใหม่นะครับผม ใบสแตนเลสสตีลนะครับ สี่สองศูนย์ ซี นะครับ สแตนเลสสตีล สี่สองศูนย์ ซี นะครับ เอ่อกึ่งเงานะครับไม่ได้เงาเหมือนกระจกนะครับแล้วก็อันนี้ผมลงน้ำมันไว้นะครับมันก็จะมันๆนิดนึง นะครับผม ทรงสวยนะครับ ก็เขาจะมีเล่นเว้านิดนึงนะครับ ส่วนการรับของเขาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเว้านะครับจะโค้งนะครับผมมันปกติเรารับมันจะตรงใช่ไหมอันนี้ก็จะเงา เอ่อเว้าเว้าโค้งนะครับผม แล้วค่อยปาดทำตัวคมอีกทีหนึ่งนะครับ งานออกมาสวยนะครับผม ด้ามไม้เป็นด้ามไม้แท้นะครับเอ่อ rosewood นะครับ ก็เปิดดิกใน Google แล้วเนี่ยมันขึ้นว่าเป็นไม้ชิงชันนะครับอารมณ์ไม้ชิงชันพันธุ์เดียวกับไม้ชิงชันบ้านเรานะครับ rosewood rosewood เป็นไม้เนื้อแดง ไม้เนื้อแดงเห็นลายนะครับส่วนใหญ่มักจะเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ เครื่องเรือนต่างๆนะครับมีเป็นมีความแข็ง ในระดับหนึ่งที่เหมาะสมในการเอามาทำนะครับก็มีดด้ามมีดก็เช่นกันนะครับก็จะเหมาะสมนะครับ สวยงามนะครับมีลายนะครับหมุดสามตัวสีเงินนะครับ full tang นะครับผมบั้งก็ สีเงินนะครับสวยนะครับ จับเต็มมือส่วนด้ามเนี่ยเป็น พิเศษนะครับ ทำงุ้มรับเข้ามือนะครับ สวยงามมากนะครับ จับได้ดีนะครับ รับแรงเหวี่ยงได้พอดีเลย จับดีนะครับจับกำๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเนี่ยมันก็จะมีบ้างคอยรับ มือเราอยู่พอดีสวยงามครับ เอ่ออย่างอื่น ก็มาวัดกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะครับผม พื้นที่ผมจำกัดนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของผมเองนะครับ โต๊ะทำงานทั้งรับมีดทั้ง ทำทุกๆอย่างนะครับที่โต๊ะนี้นะครับผม ถ่ายรูปขัดปัดเงา ลงขายสินค้านะครับ ก็โต๊ะตัวนี้แหละครับ ตัวเดียวจบ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองวัดความยาวรวมนะครับ ความยาวรวมเนี่ยจากปลายถึง ท้ายด้ามเลยนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็สิบสามนิ้วนะครับผม ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่ของโคลัมเบียแล้วนะครับ มีดพกขนาดใหญ่ของโคลัมเบียนะครับ อันนี้ก็แปดนิ้วนิดๆนะครับผมถึงถึงขอบบั้งตรงนี้นะครับ ถ้าด้ามอย่างเดียว ก็ห้านิ้วนิดๆนะครับห้านิ้วนิดๆนะครับ นิดเดียวนะครับอ่าโอเคมาวัดสันกันดูนะครับ สันเนี่ย สี่นิ้วพอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะซื้อเวอร์เนียดิจิตอลมานะครับผม ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับให้มันมีรายละเอียด เอ่อการ การขายที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เราผมก็ซื้อตาชั่งดิจิตอลมาแล้วนะครับผม ก็ซื้อจากประเทศจีนนะครับ เขาพอดีก็มีขายนะครับเดี๋ยวเราก็จะ วัดเพิ่มเอ่อเอ่อชั่งน้ำหนักเพิ่มให้ด้วยนะครับผม ก็จะได้เอ่อ ตอบโจทย์ทุกทุกอย่างนะครับที่ เอ่อคุณลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นนะครับสักครู่นะครับ มีดมันยาวพอสมควรเลยโต๊ะไปหน่อยนะครับ ซื้อดิจิตอลครับอ่านง่ายมองเห็นง่ายนะครับ ก็เลยเลือกเป็นดิจิตอลครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับผม อ้าว สงสัยจะต้อง เดี๋ยวขออนุญาต ขยับไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่า เซตศูนย์ใหม่นะครับ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดกรัมนะครับผม รวมซองนะครับสี่ร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับผม โอเค ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามทำให้ ชัดเจนทุกอย่างนะครับ ท่านซื้อไปก็จะได้ ชัดเจนนะครับว่าผม ขายแบบนี้นะครับของสินค้าจะออกมาเป็นอย่างนี้ที่สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับผม ก็ สนใจทักมานะครับ มีทั้ง Shopee เอ่อ Instagram TikTok YouTube แล้วก็ ไลน์ นะครับผมเดี๋ยวผมวางเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับ กับ ตัว Facebook ผมนะครับ ก็ค้นหาตามนี้นะครับ Facebook ก็ชื่อนี้นั่นแหละเลยนะครับผม อ่าครับผม ตามนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วคมอยู่แล้วเอ่อส่วนปัดเงาเนี่ย ก็เดี๋ยวก่อนส่งเนี่ยผมจะปัดเงาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเก็บงานรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่าซองมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ครับผมทั้งสองเล่มนะครับผม ปกติรุ่นเนี้ย เออจะขายถูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นงานพิเศษนะครับ ปกติต้องขายพันต้นๆ ก็ช่วงนี้ผมเหลืออยู่สองเล่มแล้วก็ ซองมันมีตำหนิเนี่ย แปดร้อยห้าสิบรวมส่งแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ถือว่าสินค้าคุณภาพดีนะครับ ลองดูยกเว้นซองนะครับซองมีรอยตำหนินิดหน่อย นะครับผมผมขายตามนี้รุ่นเนี่ย A สามสามเก้าศูนย์ นะครับ ใบ Stainless Steel สี่สองศูนย์ C นะครับ Stainless Steel สี่สองศูนย์ C นะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ